เข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss ค่ะ ตอนนี้ตลาดหุ้นปิดแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะดัชนีมาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดสองห้า จุดนะคะ บวกขึ้นมา หกจุดหนึ่งสี่ จุดค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยของวันนี้ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ขออภัยค่ะ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ เส้นเด็กนั้นมีมูลค่าการซื้อขายไม่ถึง สี่หมื่น ล้านบาทค่ะ โดยห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะ เค ที บี ค่ะ หลังจากที่มีข่าวเรื่องของการตั้งสำรอง ก็ปรากฏว่าราคารูดลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หลุด สิบเก้า บาทลงมาเรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะ ตามติดด้วยตัวของ K-Bank นะคะ ย่อนิดหน่อยค่ะ ราคาลงมาหลุดต่ำกว่า สองร้อย บาทค่ะ เอ โอ ที บวกขึ้นมา เปอร์เซ็นต์กว่าๆนะคะ ยืนที่ สามร้อยหก บาท True Corporation ค่ะ ขยับขึ้นมา สิบ สตางค์ True ยืนที่ สิบสอง บาท สิบ สตางค์ และ พี ที ที บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาของปตท.ขึ้นมายืนที่ สามร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ เซ็ตวันนี้ปิดบวกขึ้นมา หนึ่งห้าสองหกจุดสองห้า จุดนะคะ แนวโน้มการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจะต้องกำหนดยังไงกันดีค่ะ ช่วงนี้พูดคุยกันนะคะ กับทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ AIRA นะคะ พูดคุยกันกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะ วันนี้เซ็ตปิดบวก หก จุดนะคะ สัญญาณในเชิงเทคนิคคุณนิพนธ์ประเมินยังไงต่อคะ
ครับ เทคนิคเนี่ยระยะสั้นเนี่ยยังขึ้นอยู่นะครับ เราย้อนไปเมื่อวานที่คำถามคุณธนวันถามว่าพรุ่งนี้ตลาดจะขึ้นจะลงผมบอกวันนี้ห้ามลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ตลาดก็ไม่ทำโลของเมื่อวาน แต่ก็ไม่ได้เกียร์ไฮถูกไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตลาดเนี่ยก็เป็นภาพเดียวกับเมื่อวาน indicator ที่เป็นการ rebound ขึ้นมาทั้งหมดหกวันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังบอกว่ายังเป็นการ rebound ต่ออยู่นะครับ ยังไม่มีสัญญาณใดๆบอกว่าจะลงนะครับ อันนี้คือ SET Index นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราไปดูในหุ้นรายตัวนะครับ มันจะเป็นการคือเซ็ตที่ขึ้นก็จะเป็นหุ้น Big Cap นะฮะนำโดย เอ โอ ที นะฮะ แล้วก็มีปตทนะครับ
ค่ะ
มีแมคโครนะฮะ
ค่ะ
มีอ่า ซี พี โอ อะไรพวกนี้นะครับ เป็นหุ้นใหญ่หมดเลยนะครับ ที่ทำ index ให้ค่อยๆขึ้นไปนะครับ
ค่ะขอขออนุญาตมาดู
อันนี้ก็
ค่ะ มาดูภาพของเซตกันก่อนนิดนึงนะคะสำหรับตัวการขึ้นมา
ครับ
rebound ติดต่อกัน หก วันที่ว่านะคะ แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณของการลง
ครับ
ยังคงเป็นการขึ้นขึ้นต่อนะคะ
ใช่สัญญาณขึ้นอยู่
โดยมีแนวกรอบดัชนีอยู่ในบริเวณไหนคะสำหรับ
ครับ
SET Index อะค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องดูว่าไฮเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย สามสิบ ต่อไปก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด นะฮะ
ค่ะ แนวต้านนะคะ
นะครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
เป็นแนวต้าน แนวรับก็ดูเลยนะครับ
พันห้าร้อยสามสิบแปด
แนวรับเมื่อเมื่อวันนี้แนวรับก็ต้องดู หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นแนวรับนะคะ
ครับ แต่แต่สำรองไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด ก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะวันนี้ยังไม่ได้เขี่ยไฮนะฮะ วันนี้ถ้า SET เขี่ย high หนึ่งห้าสามหนึ่งเนี่ยแนวรับจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทันทีเลยนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้แนวรับยังต้องใช้ของเมื่อวานอยู่นะครับ
ค่ะ
แนวรับเมื่อวานที่ใกล้สุดนะครับ ก็ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะ
ค่ะ อะไรที่จะเป็นตัวบ่งบอกคะว่าเซตนั้นอาจจะมีการ rebound จบรอบแล้ว เราจะต้องไปดูที่ตัวเลขดัชนีเท่าไหร่คะ
เราเราเข้าใจเซตนิดนึงว่ามันเป็นทฤษฎีผลประโยชน์นะฮะ เมื่อประโยชน์มันหมดอ่ะมันจะลงนะฮะ แล้วก็เราดูว่าตอนนี้หุ้นที่ขึ้นมารอบนี้ที่วิ่งขึ้นมาแล้วดึงเซ็ตขึ้นมาเราเห็นว่า ซี พี โอ ขึ้นมาก่อนเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วขึ้นมาหลายวันก็จะมีข่าวตามมาว่า ซี พี โอ จะขายหุ้นนะครับ สยามแมคโครแมคโครนะฮะ
ค่ะ
ให้กับนักลงทุนทั่วไปซึ่งคือเป็นรายย่อยถูกไหมครับ
ค่ะ
ทันทีทันใดนั้นหุ้นสยามแมคโคร หุ้นที่เกี่ยวข้องก็จะขึ้นหมดเลยอันที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าเป็นเชิงลบเรากำลังบอกว่าเกมมันคืออะไรไงฮะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเรื่องนี้มันจบหมายถึงว่าราคาแมคโครขึ้นไปถึงจุดที่จะมีการ underwrite ออกไปได้ละนะครับ เกมนี้มันก็จะจบตลาดมันก็จะจบเรื่องนะครับมันไม่มีผลประโยชน์อีกแล้วเพราะเราไม่เห็นหุ้นกลุ่มอื่นขึ้นแต่ถ้าพูดถึงในแง่ของการลงทุนในตลาดหุ้นหุ้นที่ขึ้นเนี่ยก็คือกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีเนี่ยอันนี้ขึ้นไปตาม sentiment ของกำไรที่คาดว่าจะโตขึ้นในในไตรมาสหน้าไตรมาสสองในปีหน้านะครับอันนี้แยกเรื่องให้เป็นสองเรื่องนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเรารู้ว่าตลาดมันจะจบตอนไหนเราก็รู้แล้วอ๋อตลาดจะจบตอนไหนเมื่อผลประโยชน์ลงตัวหมดจบหมดนี่ไม่ได้พูดในทางที่เชิงลบนะครับ มันเป็นธรรมดาของนวัตกรรมทางการเงินอยู่แล้วนะครับทำได้ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายนะครับเป็นผลดีด้วยนะครับกับกับส่วนรวมนะครับกับตลาดเงินของประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่า อันนี้เราก็ตามเกมไม่ทันเมื่อประโยชน์ที่มันจบมันก็ลงถูกไหมครับ
ค่ะ
พอลงปั๊บในกลุ่มน้ำมันพลังงานอะไรเนี่ยมันก็จะถูก sentiment โดยรวมลงตามลงมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรื่องยังไม่จบนะหุ้นยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ดูตามแนวต้านที่
ใช่
คุณนิพนธ์บอกนะคะ
ใช่ ดูตาม story ที่มันเล่นอยู่ในภาพใหญ่ของเซ็ตตอนนี้นะครับเพราะว่าในการที่เซ็ตหุ้นขึ้นรอบนี้หุ้นหลายส่วนใหญ่ไม่ได้ขึ้นนะฮะ
หนึ่งห้าสามศูนย์ ค่ะ ค่ะ หนึ่งห้าสามศูนย์
นะครับ
หนึ่งห้าสามแปด จะเป็นแนวต้านนะคะ ไหนๆพูดถึงกลุ่มของ
ได้ครับ
ซี พี โอ กับ แมคโคร แล้วขออนุญาตมาดูในเชิงเทคนิคให้นิดนึงนะคะ ไปที่ตัวของ
คือใน
ซี พี โอ ก่อนไหมคะ
ซี พี โอ ในเชิงเทคนิคก็ต้องดูว่า มีแรงขายเมื่อวานวันนี้ก็คือยังสู้ได้อยู่ก็ต้องไปดูที่ high เดิมนะครับ high เดิมก็คือที่ ห้าสิบสองบาทนะครับของ ซี พี โอ นะครับ
ค่ะ
มีโอกาสนะครับ ต้องกลับไปตอนนี้ต้องกลับไปคำนวณผลประโยชน์ของ ซี พี โอ ที่ได้จากการขายสยามไมโครแล้วว่าได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ส่วนสยามไมโครเนี่ยก็ต้องขึ้นไปถึงจุดหนึ่งนะครับที่ ที่ปรึกษาทางการเงินแนะนำว่าราคาที่ควรจะขายเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับก็คือต้นทุนที่ซื้อมาบวกด้วย carry carrying cost นะครับ ก็น่าจะเป็นราคานั้นนะครับเพราะว่าถ้าขายต่ำ ซี พี โอ จะขาดทุนนะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะขึ้นไปประมาณบริเวณนั้นนะครับ
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะคะ
ไม่รู้ฮะเป็นต้องเป็นของราคาของที่ปรึกษาทางการเงินนะฮะเป็นราคากลางนะครับ
ค่ะ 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 แต่ที่แน่ๆราคากระโดดขึ้นมาแล้วในเชิงของเทคนิคนะคะ กระโดดขึ้นมาแบบนี้
เอ่อทางตัวตัวตัวของแมคโครเนี่ยพูดเทคนิคไม่ได้เลยเพราะว่า
เอ่อ ค่ะ
เราจะพูดภาษาเทคนิคได้ก็เมื่อหุ้นเนี่ยมันเป็นหุ้น public นะฮะ
ค่ะ
หุ้นสยามแมคโครถือโดย ซี พี โอ เนี่ย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะมันไม่ใช่หุ้น public นะฮะ
ค่ะ
คือจะทำไปพันหนึ่งก็ได้ไงถูกถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ทำนะเขาไม่ทำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ใช่หุ้นปั่นเป็นหุ้นพื้นฐานนึกออกไหมครับ
ค่ะ นึกออกค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าเราดูทางเทคนิคเนี่ยก็คือว่ามันจะขึ้นไปตามราคาที่คาดคาดการว่านะฮะที่ภาษาเงินจะให้ราคาที่จะขาย ซี พี โอ ออกไป
ค่ะ
นะครับและจะขายสยามไมโครไป
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้น
ว่าราคาเท่าไหร่นะฮะใช่
ตามต่อกันนะคะ คุณนิพนธ์คะ
ใช่
กลุ่มอื่นๆที่สามารถโฮได้มีกลุ่มไหนบ้างคะ
ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมน้ำมันปิโตรเคมีในไตรมาสนี้ยังถือได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับเนื่องจากการขึ้นครั้งนี้ไม่ได้เป็น V formation คือไม่ใช่เป็น V shape นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะน้ำมันก็จะขึ้นไปพอลงมาก็จะมี research บอกว่าน้ำมันจะลงเงี้ยครับแต่น้ำมันเนี่ยมันเป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับมันจะขึ้นแบบค่อยๆ
ค่ะ
sideway up ขึ้นนะฮะ
เพราะฉะนั้น
มันยังขึ้นอยู่
โฮได้นะคะ
นะครับ
ตัวไหนโดดเด่นบ้างคะ หรือว่าทั้งกลุ่มเลยคะ พลังงาน
ดูตัวแม่เลยตัวปตทนะครับ
ค่ะ
ตัวพอก็จะเป็นตัวที่เด่นเด่นสุดนะครับ
ค่ะ
รองลงมาก็คือถ้าดูที่ พี ที ที จี ซี นะฮะ
ค่ะ
ก็น่าจะดูดีนะครับ
ค่ะ สำหรับหุ้นที่เล่นขึ้นมา แล้วก็เป็นตัวนำตลาดเหมือนกันอย่างตัว เอ โอ ที ในเชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะ
เอ โอ ที breakout มาที่สามร้อยซึ่งเราแนะนำ ผ่านรายการไปแล้วนะครับเมื่อสองวันก่อนนะครับวันเบรกนะฮะให้ซื้อนะครับ แนวต้านต่อไปก็คือไปดูที่สามร้อยสิบสี่นะฮะ ถ้าผ่านก็จะไปที่สามร้อยสามสิบสามนะครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อที่ตัว Jasmine
วันเบรกมี volume เข้าด้วยนะครับเป็นโฮอยู่
ค่ะ ค่ะ ยังโฮอยู่นะคะ แล้วดูตามแนวต้านนะคะ
โฮอยู่ ครับ
ค่ะ Jasmine ค่ะ ราคามาปิดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ
แจ๊สเบรกเป็น breakout นะครับที่ห้าบาทหกสิบนะฮะถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับเจอแนวต้านก็อยู่ที่ห้าบาทแปดสิบ ห้าบาทเก้าสิบนะครับ ตอนนี้แจ๊สถ้ายืนเหนือห้าบาทหกสิบก็จะเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนไปขาขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะขึ้นต่อไปเรื่อยๆแนะนำโฮต่อนะครับ
แนะนำโฮต่อกลุ่มรับเหมาก่อสร้างขอคำแนะนำนิดนึงนะคะ เริ่มที่จะคึกคักคึกคักบ้างแล้วค่ะ
ตัวไหนดีฮะ
ค่ะ มาดูทั้ง ไอ ที ดี ซี เค หลายๆตัวเลยนะคะ ไปที่ ไอ ที ดี ก่อนละกันค่ะ
ไอ ที ดี ก็แนวต้านอยู่ที่ตรงนี้นะตรง
เจ็ดบาทแปดสิบ
ไอทีดี อยู่ที่เจ็ดบาทแปดสิบเนี่ยนะครับครั้งนี้น่าจะผ่านนะฮะถ้าตามเทคนิคถ้าถ้า ไอ ที ดี จะขึ้นต่อครั้งนี้ต้องผ่านนะครับแล้วก็ไปดูที่แปดบาทกับแปดบาทห้าสิบเลยนะครับ
ค่ะ
ซี เค นะครับ
ค่ะ ซีเค
ต้องต้องขออนุญาตนิดนึงช้านิดนึงอ่า ซี เค ขึ้นมาแล้วนะครับเบรกแล้วเหมือนกันนะฮะ อ่าวันเบรกก็มี volume ด้วยนะครับก็ไปดูที่แนวต้านยี่สิบแปดบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณนิพนธ์
ไม่ซื้อนะครับย่อลองนะครับระหว่างวันมีราคาถูกให้ซื้อเสมอนะครับ
ไม่ follow buy นะคะ
อีกตัว เอ่ออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นยูนิคนะครับ
ค่ะ
ยูนิครอบนี้น่าจะขึ้นได้ดีนะครับยูนิคเนี่ยเป็นการลงตามสภาพของตลาดเลยนะครับยูนิคการลงมารอบนี้นะครับก็สไตล์การขึ้นก็เหมือนกันนะฮะวันเบรกมี
ค่ะ
volume หลังจากนี้ก็เป็น sideway up ขึ้นไปไปดูที่สิบหกบาทเลย
ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับวันนี้ด้วยค่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมตลาดเป็น rebound และเป็น selective นะฮะ
ค่ะ
อย่าเอาเงินมาเพิ่มในตลาดนะครับ
ค่ะ
ตลาดอาจจะขึ้นไปแล้วก็ดูแถวกลางเดือน มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
ถ้าตลาดมีอาการลงอะไรแล้วก็ค่อยซื้อนะครับตอนนี้อย่าซื้อนะครับอย่าซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าสามารถ
หุ้นขึ้นเป็นเฉพาะเรื่องเฉพาะตัวเฉพาะเจาะจงนะครับไม่ใช่ไม่ถือว่าถ้าเซ็ตจะขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วหุ้นตัวอื่นจะขึ้นด้วยไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่ขึ้นนะครับ
ขอ ค่ะ ขออนุญาตอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ เค ที บี ที่ลงมาวันนี้นะคะ
ครับ
คุณนิพนธ์ประเมินยังไงคะ
เคทีบี สำหรับนักลงทุนระยะยาวรอที่ สิบแปดบาทสิบตังค์นะครับ ตั้งไว้พรุ่งนี้เช้าเลยนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
pattern การลงจะลงไปแถวนั้นแต่ลงแล้วต้องอดทนนะครับ
ค่ะ
แต่แล้วเดี๋ยวจะขึ้นมาที่ สิบเก้าบาทห้าสิบอะไรก็ค่อยว่ากันนะแต่ bottom น่าจะเห็นที่ สิบแปดบาทสิบตังค์นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เค ที บี ที่ว่านี้นะคะ ก็ สิบแปด บาท สิบ ตังค์สำหรับนักลงทุน medium term long term นะคะสำหรับขาซิ่งอาจจะไม่ทันใจนะคะ ต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้ดีช่วงนาทีนี้ไม่เพิ่มหุ้นนะคะ แล้วก็เป็นจังหวะที่จะต้องดูเป็นรายตัวไปค่ะ กลุ่มที่คงโฮได้คือกลุ่มของ Energy นะคะ กลุ่มพลังงานนั่นเองนะคะ นี่เป็นกลยุทธ์การลงทุนในภาคเย็นวันนี้จากทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ AIRA คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ